ยุบหนอ พองหนอ หายใจเข้าพุทหายใจออกพฤหัส
กลิ่นอะไรอ่ะ มีหนูตายปะเนี่ย เหม็นเปรี้ยวมากสกปรก
ถ้าใจเราสะอาดน้ำก็ไม่ต้องอาบก็ได้
โอ้โหขมคอเลย นี่ไม่ได้อาบน้ำมากี่วันแล้วเนี่ย
แค่หนึ่ง
หนึ่งวันทำไมมันเหม็นขนาดนี้
เดือน อย่าทักสิทักทำไมอ่ะ ทักปุ๊บ เหม็นปั๊บเลย เกินลงได้ ไม่เป็นไร ถามจริงนะอาบไปทำไมครับน้ำไม่เห็นว่าร่างกายมันจะสกปรกตรงไหนเลยครับแค่เดือนเดียวบนเหม็นจะเป็นจะตายบนโลกนี้ใครๆเขาก็ไม่อาบน้ำกันรวมไปถึงนักการเมืองที่ชื่อว่า HelenZille ที่เธอเนี่ยเป็นถึงนายกอบจ.เวสเทิร์นเคปแอฟริกาใต้ที่อาบน้ำ1ครั้งทุกๆ3วันแค่ล้างหน้าเช็ดตัวจากน้ำในอ่างล้างมือก็พอแล้วไหมอ่ะแค่ทรงผมมันรีบแปลกๆนิดเดียวใครแคร์เหตุผลที่คุณ HelenZille ครับไม่ยอมอาบน้ำเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยจริงจังกับปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ที่เธอดูแลอยู่มากๆนั่นเองครับอันนี้ไม่ใช่ข้ออ้างนะครับเพราะว่าประเทศแอฟริกาเนี่ยประกาศข้อจำกัดการใช้น้ำที่สามารถใช้ได้คนละ87ลิตรต่อวันซึ่งการอาบน้ำด้วยฝักบัวเพียง1ครั้งเนี่ยก็ปาไปแล้ว62ลิตรครับทำให้การต่อสู้ด้วยการไม่อาบน้ำของเธอเนี่ยดูยิ่งใหญ่ขึ้นมาทันทีไอดอลผมอีกคนหนึ่งครับก็คือนายแพทย์ JamesHamblin อาจารย์จากคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยเยลจากสหรัฐเขาเนี่ยเลิกอาบน้ำเป็นนานถึง5ปีทำแค่เพียงล้างมือกับแปรงฟันแค่นั้นเองแหละครับไม่ของจริง5ปีกับการไม่อาบน้ำนายแพทย์ JamesHamblin เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่ามันมีช่วงที่ผมอยากอาบน้ำเพราะผมคิดถึงมันมากๆผมรู้สึกตัวเหม็นและเหนียวเหนอะหนะแต่การใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหนังทุกวันมันจะไปรบกวนสมดุลของน้ำมันบนผิวหนังและแบคทีเรียที่เป็นส่วนหนึ่งของเราด้วยโอ้โห แบคทีเรียของเราก็มานี่สิไอดอล ก็พอใช้ได้นะกลิ่นเรา และเวลาที่คุณอาบน้ำมากเกินไปเนี่ยคุณจะทำลายระบบนิเวศของแบคทีเรียซึ่งที่จริงแล้วมันจะเพิ่มปริมาณอย่างรวดเร็วและเกิดกลิ่นตัวปกติโดยทั่วไปแล้วแบคทีเรียพวกนี้จะจัดการกันเองเพื่อหยุดส่งกลิ่นไม่พึงประสงค์ออกไปนั่นเองล่ะครับก็อย่างที่ว่าแหละครับกลิ่นตัวเหม็นๆที่ออกมาเนี่ยก็เป็นเพียงแค่จิตเราปรุงแต่งไปเท่านั้นเองแหละครับว่าสั้นดมให้ดูเลย หอมชื่นใจ จะว่าไปครับก็ไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตประเภทไหนที่ชอบอาบน้ำเท่ามนุษย์นี่แล้วล่ะครับทั้งฟอกตัว ขัดผิวล้างน้ำตามไปอีกยุ่งยาก ก็เพราะว่าการทำความสะอาดตัวของสัตว์บนโลกใบนี้ มันไม่จำเป็นต้องทำให้ตัวมันเองเนี่ยสะอาดหอมได้หมดถ้าสดชื่นยังไงล่ะครับ ดูอย่างแมวครับที่แลบลิ้นเลียขนเลียอุ้งเท้าปาดหน้าปาดตาเพื่อที่จะได้กำจัดกลิ่นแปลกปลอมออกไป รวมทั้งเวลาที่ไปเดินผ่านที่ไหนเนี่ยก็จะได้ทิ้งกลิ่นตัวเองเอาไว้เพื่อประกาศอาณาเขตความเป็นเจ้าของอีกด้วย หรืออย่างจิงโจ้ครับที่เราเห็นมันทำความสะอาดตัวด้วยการถ่มน้ำลายใส่แขนแล้วเลีย จนแขนทั้งสองข้างเนี่ยเปียกชุ่มเพื่อที่จะลดอุณหภูมิในร่างกายให้ต่ำลงท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุของออสเตรเลีย นกจาบคาเนี่ยหลังจากที่อาบทรายกลิ้งคลุกแล้วครับจะบินเข้าไปในรังของมดเพื่อไปอาบมด โดยใช้ประโยชน์จากกรดฟอร์มิกของมดที่ออกฤทธิ์กำจัดปรสิตเชื้อราแบคทีเรียบนตัวนกได้นั่นเองครับก็คลายสงสัยไปได้ครับว่าทำไมสัตว์เนี่ยถึงไม่ชอบอาบน้ำก็เป็นเพราะว่ากลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนี่ยมันหอมหวนชวนดมจริงๆล่ะครับ รับสักเต่าไหมล่ะครับ สองเต่าเราก็มีนะครับ สำหรับมนุษย์ครับผู้เป็นสัตว์ประเสริฐอย่างเราเนี่ยยังไงก็จะมีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับการไม่อาบน้ำก็เป็นเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นตัวเหม็นเซลล์ผิวหนังเสื่อมสภาพ เป็นเชื้อราบนผิวหนัง ผิวหนังแห้งกร้านลามไปถึงเป็นโรคผิวหนังครับ โอ้โหเยอะขนาดนี้รังแคเลยรังสิตเนี่ยรังแคมันร้ายอาบน้ำพี่หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวอาบน้ำให้พี่ได้เปล่า รังแค การอาบน้ำบ่อยครั้งเนี่ยมันทำให้เกิดหายนะกับโลกนี้ได้ จากข้อมูลขององค์กรเพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อมที่สหรัฐอเมริกา ระบุไว้ว่าค่าเฉลี่ยการใช้น้ำของแต่ละครัวเรือนที่มีสมาชิกตั้งแต่ 4 คนขึ้นไป ใช้น้ำมากกว่า 400 แกลลอนต่อวันครับซึ่งน้ำส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกใช้เพื่อทำความสะอาดร่างกายนั่นแหละซึ่งการแช่ร่างกายลงไปในอ่างแต่ละครั้งจะต้องสูญเสียปริมาณน้ำไปถึง 200 ลิตร ส่วนการเปิดน้ำทิ้งไว้ตอนแปรงฟันจะเสียน้ำไปอีกราวๆ 30 ลิตรครับทำให้หลายๆประเทศเนี่ยประสบกับวิกฤตขาดแคลนน้ำสะอาดกันเป็นว่าเล่นเลย กลับมาดูที่บ้านเราครับภัยแล้งปีนี้เนี่ยสาหัสกว่าปีไหนๆตัวเลขมากกว่า 14 จังหวัดครับประสบกับภัยแล้งฝนเนี่ยตกน้อยกว่าปกติ นี่เป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ที่มีชื่อว่าเอลนิโยแบบนี้การไม่อาบน้ำของผมก็ฟังดูมีเหตุผลขึ้นมาเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ไม่เหม็นสักเท่าไหร่ ยังไงก็ควรแยกแยะให้ออกก่อนว่าการที่เราไม่อาบน้ำเนี่ยเกิดจากเราขี้เกียจหรือเราอยากช่วยโลก แต่ถ้าเป็นเหตุผลแรกเนี่ยบนดาวเคราะห์ที่ชื่อว่าโลกดวงนี้ก็มีนวัตกรรมในการช่วยเราอาบน้ำกันอย่างมากมาย อย่างเครื่องซักมนุษย์ครับที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วในโปรเจกต์ยูโซยาโลที่ใช้ระบบ AI ควบคุมปริมาณน้ำและความสะอาดของการอาบน้ำแบบอัตโนมัติทำความสะอาดร่างกายพร้อมกับจำกัดปริมาณน้ำในการอาบได้ดีทีเดียว แต่ถ้าใครสะดวกกับการใช้อ่างอาบน้ำออกซิสกินเนี่ยก็ได้ทำอ่างอาบน้ำวนขึ้นมาแล้ว ซึ่งภายในอ่างอาบน้ำจะมีระบบสร้างฟองอากาศขนาดเล็กถึงระดับ 5 ไมครอนครับ ซึ่งเล็กกว่ารูขุมขนของมนุษย์อีกฮะ เพื่อให้ออกซิเจนเนี่ยสามารถแทรกซึมเข้าไปทำความสะอาดผิวได้ ถึงแม้จะไม่ได้ใช้สบู่เลยก็ตามครับ ความพิเศษของมันก็คือ เมื่อน้ำล้นออกจากอ่าง จะไหลเข้าสู่รางรับน้ำมันจะกรองแล้วก็วนกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งประหยัดน้ำไปได้อีก หรือถ้ายังไม่โดนใจอีกต้องนี่เลยครับนวัตกรรมของคนไทยผ้าอาบน้ำแห้งที่เป็นผ้าคอตตอน 100% ที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ แถมสารสกัดก็มาจากธรรมชาติ เช่น สารสกัดจากแตงกวา สารสกัดจากว่านหางจระเข้ซึ่งก็จะมีแผ่นฟอกสบู่ที่เช็ดตามร่างกายให้เกิดฟอง แล้วก็จะมีผ้าซักล้างที่เช็ดฟองออกจากร่างกาย เพียงแค่ทำความสะอาด 10 นาทีก็เรียบร้อย อาบไปแล้วว่าน้ำอ่ะอย่ามาบอกว่าพี่เบสสกปรกอีกนะ นี่อาบไปแล้ว นี่เดี๋ยวเก็บไปอาบพรุ่งนี้ต่อ ก็บอกแล้วไงว่าคนไม่อาบน้ำไม่ใช่คนสกปรกเอาอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะข้างๆปุ่มกระดิ่งอ่ะเลื่อนนิ้วไปกดอ่ะเลื่อนได้ไหมเลื่อนเสร็จแล้วกดติ้งเข้าไปติ้งติ้งต้องต้องอ่ะเดี๋ยวไปกล้ามเนื้ออ่อนแรงเลื่อนลงมาปุ่มคอมเมนต์ปุ่มคอมเมนต์พิมพ์เข้าไปเลยนะจะได้ทำคลิปต่อไปอย่าลืมมา Thinkต๊องต้องThink กันเอาก็วันนี้อย่าลืมไปอาบน้ำแล้วกันนะอาบเสร็จแล้วก็มาเปิดเพลงรังสิตมันร้ายขอเบอร์พี่หน่อยได้ไหมเท่านั้นแหละนะอย่าลืมไปอาบน้ำมันด้วย